สวัสดีครับคุณลูกค้าอันนี้ ไอ หนึ่งสองห้า นะครับ มีติดนี่เขียวเข้มตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสไตล์ลายไม้นะครับ ลายไม้เป็นหยกลายไม้นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า ประมาณหนึ่งจุด อันนี้ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ หนึ่งจุดสี่ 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 หน้ากว้าง หนึ่งจุดสี่ ก็ ห้าจุดเก้า นะครับ ห้าจุดเก้า ประมาณ ห้าจุดเก้า นะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดเก้า อ่า ให้ดูชัดๆ อันนี้เป็นลายไม้นะ เป็นหยกลายไม้นะครับ มีติดเขียวเข้มๆด้วย นะฮะ ครับ